สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่เอนะครับ เจอกันเยอะเลยนะครับ รอบนี้หลาย อี พี มากนะครับ ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่อง low cost marketing นะครับ แล้วก็ให้แผนผังการเดินของกลุ่มผู้ประกอบการที่ท่านอยากจะลดค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจไปแล้วนะครับ ผมก็มีการบ้านค้างท่านอีก สอง เรื่อง ไม่ใช่การบ้านผมนะ การบ้านท่านมอบให้ผมมา สอง เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง คือเราจะไปหาอินฟลูเอนเซอร์ที่ไหน ในแผนผังบอกว่าต้องมีอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวผมเปิดผังให้ดูก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วนะ เห็นไหมฮะ เราบอกว่าเราต้องเริ่มต้นในการหาอินฟลูเอนเซอร์เลยนะนะครับในการมา cheer up ธุรกิจเรานะครับ ทีนี้เราไม่รู้จักใครเราเป็น local business เลยเราจะไปหาที่ไหนนะครับ ก็ให้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น third party นะครับ ชื่อว่า mandala system อันนี้ค่อนข้างดีนะครับให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเขามีทั้งเวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันเสียเงิน โดยทั่วไปขนาดธุรกิจที่เรามีตอนนี้เวอร์ชันฟรีก็พอแล้วนะครับ ใช้แค่ฝั่งที่เขาให้ฟรีเนี่ยพอแล้ว เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว เอาไว้เราเป็นมหาชนก่อนแล้วค่อยเทเต็มหน้าตักนะครับ ตอนนี้ก็เอาของฟรีก่อน ของฟรีกับของเสียตังค์มันต่างกันยังไงครับ ของเสียตังค์อาจจะจ่ายครบจบในที่เดียว ใช้ได้ทุกฟังก์ชัน แต่ของฟรีเนี่ยต้องเขาเรียกว่าผสมผสานเป็น orchestra marketing นะศิลปะของการผสมผสานมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการเข้าใช้งานครับ ดูตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Mandala เอ ไอ นะครับ mandala system dot com นะครับ เข้าไปใช้งานตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเรียบร้อย ก็ sign up ไปใช้ Gmail ท่านนี่แหละ sign up ไปนะครับนะครับพอเรา sign up เรียบร้อยเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ผมลืมไปต้องล็อกอินด้วย Google เนาะโอเค หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้หน้าแรกมาเนี่ยให้ใช้ได้ฟรีนะครับ ทีนี้เราจะเข้ามาดูอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะดูนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้รายงานอื่นไม่ได้ดูนะ เราไม่ได้ดูเพราะว่ามันเป็นส่วนของการเสียค่าใช้จ่าย เราดูส่วนนี้ก่อน ตัวนี้มันจะบอกครับว่าการเคลื่อนไหวของโซเชียลมีเดียทั้งในบ้านเราและต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรกัน โดยเราดูย้อนหลังได้ดูตรงนี้นะ ระยะเวลาเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งวัน สาม วัน เจ็ด วันนะครับ เอาวันเดียวพอ ประเทศก็ดูได้นะครับ ตอนนี้มี global นะครับทั่วโลก ดูกระแสว่าเรื่องอะไรกำลังดังอยู่ประเทศไทยนะครับ อเมริกา เม็กซิโก แล้วก็สเปน ดูประเทศไทยแล้วกันนะครับ เลือกภาษาได้นะครับว่าจะภาษาอะไรนะครับ พอเราเลือกประเทศไทยเนี่ยโปรแกรมจะไปดึงคอนเทนต์ไทยที่ฮิตมาตอนนี้บนโลกโซเชียลนะครับ ภาษาก็เลือกได้นะ เอาเฉพาะภาษาไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะเนื้อหาก็เลือกได้อีกนะครับ จะเป็นโพสต์หรือเป็นคอมเมนต์ที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้นะครับ keyword ก็เลือกได้นะครับ โอ้ keyword ตอนนี้กำลังดังเลยนะฮะ ไม่อ่านนะฮะ keyword อันตรายนะฮะ แต่ละคำนะครับ ท่านไปดูเองแล้วกันนะ แต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ดูน่ากลัวไปหน่อย keyword นะครับ หัวข้อก็เลือกได้นะครับ จะเป็นหัวข้อข่าว บันเทิง การเมือง การเงิน อิเล็กทรอนิกส์ เลือกได้นะครับ การมีส่วนร่วมก็เลือกได้นะครับ จะเรียงลำดับตามแบบไหนนะครับ engagement มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะมาดูประเทศไทยครับ อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดของประเทศไทยก่อนนะครับตอนนี้ top ของเราเนี่ยเป็นเรื่องนี้ครับ Last Sunday ไม่รู้คืออะไรนะ นะครับโต สี่สิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้เป็นคุณอิงฟ้านะครับก็ดังอยู่ตอนนี้นะฮอตอยู่เนาะก็หลายอันนะฮะขออนุญาตอาจจะไม่ได้เอ่ยทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือภาพใหญ่ทั้งประเทศแล้วกันที่อยู่บนโซเชียลมีเดียทีนี้เราอาจจะดูแยกประเภทสื่อได้กดที่ไอคอนโซเชียลข้างบนนะครับเช่น Facebook ก็กดดู top post ของ Facebook วันนี้เป็นเรื่องอะไรครับเป็นคุณบีมกวีนะครับลูกกำลังร้องไห้อยู่นะครับอ่าไม่เกี่ยวกับเราไม่ต้องไปดูนะครับผ่านนะครับชาวบ้านรู้คือไล่ท่านสวผ่านนะครับเดี๋ยวติดคุกไม่เอานะฮะไม่เล่นเรื่องนี้นะครับหนูน้อยบนยอดดอยอันหนาวเหน็บอ่ะไม่รู้นะอันนี้ก็หลายอันนะท่านไปดูแล้วกันว่าตัวเขาพูดอะไรกันอยู่บนโลกออนไลน์นะครับอันนี้เป็น Facebook Instagram ก็มีนะครับ ตัว YouTube ก็มีนะครับในแต่ละประเด็น นะครับแล้วก็ตัว TikTok นะครับอันนี้เรียกแบบเด็กไทยนะเด็กนอกต้องเรียกว่า TikTok นะครับแล้วแต่เลือกนะครับแต่ผมว่า TikTok ธรรมดานี่แหละเข้าใจง่ายแล้วนะครับหรือ Twitter ก็ได้นะครับก็ไปดูได้นะครับว่าตอนนี้กระแสอะไรมันกำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับแต่ปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมมันไม่เกี่ยวกับเราฮะ มันไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่อุตสาหกรรมหรือธุรกิจของเราเราไม่ได้เข้ามาดูเรื่องชาวบ้านอย่างเดียวในนี้นะเรากำลังจะหา micro influencer ที่อยู่ในธุรกิจคล้ายๆเราแล้วเขามีชื่อเสียงมีความโด่งดังในระดับหนึ่งนะครับวิธีการนะครับให้กดไปที่ ตัว นี้นะครับหมวดหมู่นะครับ เห็นไหมฮะพอกดหมวดหมู่เนี่ยมันจะขึ้นมาว่าหมวดหมู่มันมีอะไรบ้างเราขายอะไรอยู่ให้ไปหมวดหมู่นั้นครับเช่นผมขายอาหารผมก็ไปหมวดหมู่อาหารก่อนนะครับไปดูซิว่าหมวดหมู่อาหารเนี่ย top ตอนนี้เป็นใครนะครับคนแรกมาเลยครับ Wonder Ringo นะครับนี่ใครไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น Instagram ซะส่วนใหญ่เป็น TikTok ส่วนใหญ่เห็นไหมครับเราจะเห็นหน้าตาคนเหล่านี้ นะครับผมเข้าไปเฟซแล้วกันอ่ะ นี่ฮะ top วันนี้เป็นอีสานพาสวบนะครับพี่จ่าพาชิมเนี่ยกำลังฮอตอยู่ตอนนี้ ท่านก็หาเลยครับ หาใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ถึงกระดังมากนะครับแต่พอจะคุยกันรู้เรื่องนะครับสมมุติผมสนใจพี่จ่านะผมเป็นแฟนคลับพี่จ่าอยู่นะครับผมสนใจพี่จ่าพาชิม กดเข้าไปเลยครับ ปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะนี่ฮะเพจพี่จ่าพาชิมเห็นไหมฮะ เรารู้แล้วพี่จ่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรารู้แล้วว่าพี่จ่าเขารับงานแบบนี้นะครับแต่เราอาจจะมีเงินไม่มากนักแต่เรายังอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเราดีหรือไม่ดีนะทักหาเลยเนี่ยส่งข้อความหาพี่จ่าเลย คุยเลยครับพี่จ่าครับผมมีงบเท่านี้ผมอยากจะขออนุญาตเชิญพี่จ่ามาเป็นรีวิวเวอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชั่วคราวได้ไหมครับถ้าเขาตอบว่าได้ไปต่อถ้าเขาตอบว่าไม่ได้ไปหารายอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการหา micro influencer ทีนี้เว็บนี้ไม่ได้บอกแค่นี้นะถ้าดูแล้วเต็มเลยเห็นไหม โอ้โหใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ได้บอกแค่นี้ครับเพราะมันจะบอกอย่างอื่นด้วยครับเช่นดูนะครับมันจะบอกว่า อ่าแฮชแท็กยอดนิยมตอนนี้คืออะไรนะครับสามชั่วโมงที่ผ่านมาแฮชแท็กยอดนิยมเป็น พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์กับ The Pizza Company ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคงมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างนะครับในวงการอาหารนะวงการอาหารนะครับแล้วก็โอ้อ่านแล้วก็หิวเลยเนี่ยไก่ทอดนิวออร์ลีนพิซซ่าชีสเก้ายอดโอ้โหดีทั้งนั้นเลย อีโมจิยอดนิยมเป็นรูปขนมปังครับ นะครับแล้วก็คำยอดนิยมเป็นคำว่าขอบพระคุณอ่าขอบคุณธรรมดาไม่ได้นะช่วงนี้สามชั่วโมงที่ผ่านมาเขาให้คำว่าขอบพระคุณนะครับ และคำที่สองคือเปิดร้านคำที่สามย่างไส้กรอกอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าคอนเทนต์ที่คุยกันตอนนี้มันเป็นเรื่องอะไรครับ นะครับเห็นไหมฮะ แล้วเราจะได้ เอาพวกนี้มาปรับใช้ในการทำ content design ของเราเองนะครับเราก็จะมีวิธีการหรือแนวทางในการทำคอนเทนต์ที่ง่ายขึ้นลึกขึ้นนะครับด้วยการดูจากเทรนด์ต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาท่านไปดูว่า keyword อะไรตอนนี้ในธุรกิจต่างๆที่กำลังเป็นที่น่าสนใจและเป็นเวอร์ชั่นที่รองรับภาษาไทยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ฟรีแต่มีข้อจำกัดเล็กน้อยเดี๋ยว อี พี หน้ามาดูกันครับ